ตอนนี้ท่านรัชดาธนาดิเรกครับท่านรองรัชดาอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจกับพี่น้องประชาชนในโควิดระลอกใหม่สวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ชมค่ะ
ครับเมื่อวานนี้ครม.จัดชุดใหญ่เลยนะครับอาจารย์เป็นเงินสักกี่ล้านนะครับเมื่อวานอาจารย์ทุก
ครับ
ก็
มาตรการ
จริงๆแล้วอยากให้รวมมาตรการทางสาธารณสุขที่จะไปทำพวกโรงพยาบาลสนามอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็รวมแล้วเนี่ย240,000 กว่าล้านนะคะ
อืม
ถ้าเฉพาะว่าเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจกับเยียวยาเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็140,000
240,000
ล้านนะคะ
โอ
อืมค้รับ
ถ้าเราไล่ไปตามโครงการที่เราเคยมีอยู่เดิมนะครับเพื่อกระชับตรงนี้ก็เราชนะเรารักกันคนละครึ่งผู้สูงอายุคนพิการ
ครับผม อ่า
อันนี้ได้รับครบถ้วนใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะอ๋อเดี๋ยวจะตัวเลขนิดนึงนะคะถ้าเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ย240,000 กว่าล้านแล้วก็ถ้ารวมสาธารณสุขด้วยเนี่ยก็อีกบวกเข้าไปอีก12,000
ครับ
กว่าล้านนะคะ
ครับ
อืม
ก็รวมแล้ว300,000 กว่าล้านที่อนุมัติกันออกมา
ที่จะใช้ ที่ใช้คราวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ยก็245,000 ล้าน
ครับ
ก็ถ้าว่าง่ายๆก็คือต่อยอดเราชนะกับม.33
อืม
เรารักกันไปซึ่งเวลาการใช้เงินน่ะขยายมาแล้วใน2สัปดาห์ที่แล้วถึง30มิถุนาแต่ครั้ง
อืม
ครับ
นี้นี่ก็จะเพิ่มเงินเข้าไปด้วย2ครั้งครั้งละ 1,000 บาทนะคะ
ครับ
ครับเราชนะกับเรารักกันนะครับได้
อ่าม 33
ถูกต้อง
สัปดาห์ละ
ได้
ค่ะ
1,000 2 สัปดาห์ก็
1,000 บาท เหมือนกันนะฮะ
2,000 นะครับผู้สูงอายุ
ถูกค่ะ
กับคน
คนเปราะบาง
กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อ่า บัตรสวัสดิการก็
อันนี้ได้200ถึงสิ้น
ค่ะ
200 ถึงสิ้นปีครับถึงธันวา 64ใช่ไหม
ปีใช่ไหมอาจารย์ถึงได้ไปถึงสิ้นปีนะ
ใช่ก็คือ6เดือนคืออยากให้มองภาพกว้างนะคะว่า
ฮะ ครับ
จากมาตรการที่เห็นชอบไปเมื่อวานจะเห็นว่าจะมีเงินเนี่ยอัดฉีดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกอย่างน้อยที่สุดจากโครงการของรัฐเนี่ยคือ
อืม
245,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นจะมีทยอยอัดเข้าไปในเศรษฐกิจเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิ้นปีเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังมีคนละครึ่งอีกใช่ไหมครับท่านรอง
แล้วก็ส่วนเรื่อง ใช่ค่ะคนละครึ่งเฟส3อันนี้ก็มาแน่แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้คลังเขาออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะเริ่มกรกฎาคมแล้วก็วงเงินที่ให้เนี่ยคือเท่าเดิมแต่จำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยคือ31ล้านคนซึ่งมากกว่าเดิมอีก
อืม อ๋อ
เท่าตัวหนึ่งเพราะจากเดิมเนี่ย15ล้านคนใช่ไหมคะเฟส1 เฟส2แต่ครั้งนี้จะให้31ล้านคนค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ของคนละครึ่งเนี่ย คือของเดิมมันมีอยู่แล้ว15ล้าน
ครับผม
15 ล้านเนี่ยก็แค่เพียงกดรับสิทธิ์ก็ไปต่อ
ค่ะ
อ่า
ได้
คนที่เข้าเฟสไว้ก่อนอืม
แต่ว่าส่วนที่ 16 ล้านที่เหลืออันนี้ก็ต้องมีกรรมวิธีอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับว่าจะเปิด
ว่าจะสมัครยังไงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะและเดี๋ยวจะ
กันเมื่อไหร่หรือใครบ้างใครได้ไม่ได้
มาชี้แจงอีกทีหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็นอกจากที่อนุมัติไปแน่นอนแล้วเงินมีเตรียมไว้แล้วแล้วก็ที่รอขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับสถานการณ์ก็คือในเรื่องของพวกเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยที่ขยับมาเรื่อยๆนะคะโครงการยังคงมีอยู่แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คงไม่มีใครออกมาเที่ยวอยู่แล้วมันเที่ยวแบบเพลิดเพลินไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อื มครับ ครับผม ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูสถานการณ์เมื่อทุกอย่างพร้อมก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าก็จะมีเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกจากเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
อืม ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเงินทุกโครงการที่ใช้ทั้งในระบบสาธารณสุขกับเยียวยาคราวนี้เนี่ยยังเป็นเงินกู้ที่มีอยู่แล้วไม่ได้ไปกู้เพิ่มอะไรยังไงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม
ไม่ได้กู้เพิ่มค่ะแต่ว่าเงินที่ใช้ในเรื่องของเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นมาจากงบเงินกู้นะคะแต่ว่าสาธารณสุขที่อนุมัติไปเมื่อวานนี้ 12,000 กว่าล้านเนี่ยจะใช้งบกลาง
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็คือจะไปใช้เรื่องของการดูแลเรื่องเวชภัณฑ์การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแบบนั้นนะคะ
10,000 อา ครับ
ซึ่งต้องขอย้ำอีกทีว่าเรื่องการสาธารณสุขเนี่ยนอกจากจะใช้งบเงินกู้ที่กันไว้เนี่ย
ครับ
45,500 ล้านเนี่ยนะคะ 45,000 ล้านเนี่ยก็ยังมีใช้งบกลางด้วยอย่างซื้อวัคซีนอย่างเงี้ยหมื่นกว่าล้านก็ใช้งบกลางไปเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า
อืม ครับ
อืม
ใช้งบเงินกู้ทางด้านสาธารณสุขน้อยคือเราใช้เยอะแต่ว่าไปใช้จากงบกลางค่ะมันก็มี2ก้อนที่จะใช้มาดูแลเรื่องโควิดณเวลานี้ค่ะ
อ๋อ งบกลางก็คือมันมีงบเงินกู้ที่ทำตามพรกเอาไว้เดิมซึ่งยังมีอยู่จำนวนหนึ่งกับ2คืองบกลางก็คืองบของปีงบประมาณปีนี้คือปี 64 ที่เป็นส่วนของงบกลางก็เอาตรงนี้มา
ครับ อืม ครับ อาอยู่ในปีงบประมาณ
ถูกต้องค่ะ
มาเสริมกัน
2ตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ค่ะงบกลางเนี่ยไว้ในกรณีฉุกเฉินซึ่งทางด้านสาธารณสุขแล้วก็น้ำท่วมแบบนี้อุทกภัย
อืม
ก็ใช้งบกลางค่ะ
ครับ
มีคำพูดดีๆอยู่คำพูดหนึ่งครับอาจารย์ครับที่ชาวบ้านสะท้อนมาหลังจากที่นายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อวานว่าท่านช่วยเหลือทางเศรษฐกิจอะไรบ้างเยียวยาอะไรบ้างเนี่ยนะครับแล้วชาวบ้านก็มีคือหลายคนนะที่ส่งเข้ามาทาง
อามีมาตรการออกมาครับ เขารอฟัง
Facebook ส่วนตัวผมนะครับที่อาจารย์ไปบอก
ครับผม เขาว่าไงครับพี่ถนอม
ค่ะ
นายกได้เลยว่า
<chuckles>
ชาวบ้านบอกว่า คราวนี้ไม่ต้องเยียวยาเขาได้
อืม
เอาเงินที่มีไปซื้อวัคซีนเถอะ
อา
ผมฟังแล้วชื่นใจนะ
เนาะ
ที่เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากให้เกิดการป้องกันและวัคซีนถ้าเราได้ฉีดกันเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ทำหมากินได้การค้าได้
ครับ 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 อาเขาให้ความร่วมมือนะ
นี่ก็เป็นมุมแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาต้องการเงินอย่างเดียวนะเขาบอก
ครับผม ครับ
เอาไปซื้อวัคซีน
เขามองประโยชน์ในภายหน้าอืม
มาฉีดให้กับชาวบ้าน นี่ก็เป็นมุมที่น่าสนใจ
มีเสียงจากชาวบ้าน
ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสเล่าให้อาจารย์ฟัง
สะท้อนมาครับ ท่านรองอืม
นะครับมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับที่จะเป็น
ได้ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้ครับนอกจากเรื่องการ
ครับ
ก็
เยียวยา
ก็ย้ำในเรื่องของมาตรการการดูแลประชาชนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เราก็ไปซื้อวัคซีนอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อมีวัคซีนแล้วก็ต้องอยากให้ไปลงทะเบียนการฉีดวัคซีนด้วยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเนี่ยมันก็ยังไม่สูงตามเป้าหมาย แต่ว่าก็อยากจะขอเรียนว่ารัฐบาลเนี่ยดูแลในเรื่องของการ วัคซีนแล้วก็การเจ็บป่วยเนี่ยทั้งระบบเลยนะ ตั้งแต่ตรวจคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงการรักษาฟรีหมดไปฉีดก็ฟรีและถ้าเกิดว่าฉีดแล้วเกิดแพ้เนี่ยก็มีเงินดูแลรักษาให้จากประกันสังคมนะคะ เพราะฉะนั้น
ครับผม
อยากให้คลายกังวลในเรื่องการฉีดวัคซีนตรงนี้ค่ะ
ครับนี่
นะครับ
นะครับ
เอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ